โอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับปลดล็อกแล้วครับตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยวหลุดนะติดหนวดเดียวเดี๋ยวหลุดนะ
หลบหลบหลบหน่อยครับ
โอ้ยติดหนวดเดียวด้วยเร็ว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 ติดหนวดเดียวแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
หลุดตรงหน้าไปเลยมันจะยัด
หมึกไซส์สวยนะครับหมึกหอมเกาะช้างนะครับ
สวัสดีครับผมแซงนะครับจากช่อง New World Z นะครับวันนี้เราอยู่ที่เกาะช้างนะครับบ้านสลักเพชรนะครับวันนี้เรามากับเรือไตรีบนะครับเจ้าของเพจสายหนวดนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับว่าความมันจะเป็นยังไง ไปตามชมกันได้เลยครับ
I wanna buy a boat to try to save a few bucks, but I can't 'cause I'm down to my last penny. And my insurance is high on my beat up old ride.
ในวันที่ลมแรงนะครับ <laughs> เราก็เราก็ยังมากันนะครับตอนนี้ ครับ ได้แล้วครับของจันออฟนะครับ มาแล้วครับหมึกตัวแรกเฮ้ยไซส์สวยออฟออฟ
โดนสักที
สวิงครับหมึกไซส์สวยนะครับ
เดี๋ยวตักเนี่ย
โอ้ย โอ้ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับปลดล็อกแล้วครับตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห ในวันที่ลมแรงนะครับโอ้โห เท่าแก่โค้ดเอาไปแล้วถามความรู้สึกตัวเมื่อกี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ตึงครับตึงตึงอยู่
ตึงเลยนะครับตอนนี้โอ้โหมีกำลังใจตีเลยครับตัวแรกและตัวใหญ่สุดนะครับตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับพวกเราจะต้องพักทานข้าวกันก่อนไม่งั้นไม่เดี๋ยวจะไม่มีแรงตีกันต่อนะครับนี่ครับข้าวเที่ยงของไต๋รีบนะครับมาม่าครับ นี่นะครับ ปันปันซ้ายหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวชบาติดจานน้องครับจานน้องครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
สุดยอดครับ
ตัวที่สามตัวที่สี่นะครับตอนนี้
แขนไม่หลุดอย่าหยุดตีครับ
โอ้โหสโลแกนมาแล้วครับโอ้โห เท่าแก่โค้ดครับเท่าแก่โค้ด ยกขึ้นมาแล้ว ปิดใส่หน้าสักทีเหอะ โอ้โห หมึกมาแล้วครับ
ตัวนะครับไปยังไงครับ นี่ครับ
โหหมึกใหญ่มั้งครับเนี่ยโอ้ยหมึกใหญ่หมึกใหญ่ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยมาอีกแล้วครับ อือหือ
โดนอีกแล้ว
สีส้มนะครับยามาชิตะสีส้ม เอ้ยเดี๋ยวหลุดนะเดี๋ยวหลุดนะติดหนวดเดียวเดี๋ยวหลุดนะ
หลบหลบหลบหน่อยครับ หลบหน่อยครับ เดี๋ยวล้อจะตายไปได้
ตอนนี้ก็เป็นถึงช่วงเวลายามเย็นนะครับของทริปเราแล้วครับกินลมชมหมึกนะครับแต่ลมแรงมากครับวันนี้ถึงจะได้หมึกกันไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าความมัน รอคุณอยู่นะครับหมึกหอมสดๆนะครับ พกจุกนมมาด้วย <laughs> ไซส์มินินะครับวันนี้ อันนี้นะครับผลงานของไตรีบนะครับ <laughs> ผลงานของไตนะครับตัวใหญ่มากครับตัวนี้ยาวครับเกือบศอกครับเนี่ยโอ้ นี่อีกหนึ่งตัวครับของไตโอ้โหไซส์กำลังสวยเลยนะครับตัวนี้น่าจะมีสักสองขีดนะครับกำลังอร่อยเลยหมึกจานครับหมึกไซส์จาน นี่นะครับดูความสดตัวความสดของหมึกนะครับผมรูดปุ๊บ หมึกจะเปลี่ยนสีทันที
น้ำใสแบบนี้เลยนะกินดีแบบนี้นะ น้ำใสๆอ่ะ
นี่คือความสดนะครับก่อนกลับบ้านนะครับไตยังเอามาอีกหนึ่งตัวนะครับโอ้โห
โอ๊ต
โปรออฟครับยังไหวไหมครับโปรออฟ
ได้อยู่ครับ
โอ้โหยังสู้อยู่ครับตีทั้งวันนะครับ
อยู่ได้ยันเช้าครับ
ตี อยู่ยันเช้าเลยครับแต่ผมไม่อยู่กับคุณนะ <laughs> ค่อยๆครับค่อยๆ ทอดเชือกสวิงนะครับโอ้ยติดหนวดเดียวด้วยเร็วๆเร็วๆติดหนวดเดียวแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุด
เฮ้ย
เออช่วงเย็นครับช่วงเย็นกับหมึกไซส์สวยๆครับช่วงเย็น
ให้รุดตรงหน้าไปเริ่มจะยัดนี่
หมึกไซส์สวยนะครับหมึกหอมเกาะช้างนะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับก็เป็นถึงเวลาที่เราจะได้กลับบ้านกันนะครับตอนนี้เวลาห้าโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับไต่ที่ฝากครับว่าไต่ชื่ออะไรแล้ว มีอะไรจะฝากนะครับไต่รีบเกาะช้างสลักเพชรนะครับไต่ครับฝากเบอร์ไว้หน่อยครับไต่
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสองสี่เก้า
ใครสนใจโทรมาได้เลยครับเบอร์หนึ่งนะครับเจ้าของเพจสายหนวดนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับลมแรงมากคลื่นแรงมากครับตอนนี้ โอ้โห ไม่ไหว วันนี้นะครับทริปกินลมชมหมึกของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอขอบคุณไตรีบนะครับเจ้าของเพจสายหนวดนะครับฝากกดติดตามไต่ด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับช่อง New World Z นะครับและ อี พี หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ